นะฮะ
ครับ
โหวตมาทั้งหมดเนี่ยหลายครั้งทีเดียวเอาขออภัยแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านที่น่าจับตามองคือธนพลชูเจริญผล
เบิร์ดหลักห้า
เบอร์หลักห้า
เบนซ์โบยัก
สยามบุญช่วยก็มานี่คือทั้งหมดที่เข้ามานะครับในการโหวต
อันนี้คือพรุ่งนี้
น่าใช่ถูกต้องฮะนั่นก็คือการโหวตรถที่จะได้จัดอันดับที่ดีที่สุดแล้วก็การโหวตชิงพวงมาลัยนาดี้ Limited Edition กติกาก็คือพิมพ์
ครับ
เอ็กซ์ โอ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขรถแล้วก็ส่งมานะครับ
ครับ อ่ามาดูคันนี้ครับคันนี้นี่น่าจับตามองครับ คันนี้ตู่โคราชสอนปัญญาทองเปลวจาก อาร์ เอ็น ซี ตู่โคราชสแมะแจ๊ะกาลาดครับ ย้ำอีกครั้งสำหรับคนที่เปิดเครื่องรับมาหรือท่านผู้ชมที่รับชมอยู่บนอัฒจันทร์รถคันนี้เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เป็นไง
ชนครับที่สนามเข้าเส้นแล้วเบรกแตกครับสองร้อยกว่ากิโลเมตรอัดเข้าเสาครับ
พี่ต้นพี่โก้คะ รถเบรกแตกแล้วมันเหมือนกล้วยเบรกแตกนะฮะ
ไม่เหมือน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 ใช่
ไม่เหมือนนะครับ อ๋อโอเค
แล้วก็รถห่อเสา
รถห่อเสาคล้ายๆกับกุ้งห่อชีสนะครับพี่
อันนี้ถ้าเกิดว่ามึงไม่หยุดพูดเนี่ยนอกจากข้างล่างแล้วเนี่ยมึงจะโดนกูด้วย
โอ้โหเลยวะแม่งโมโหโคตรง่ายเลยอ่ะ
คราวนี้
วันนี้งานเสร็จเร็วแม่งก็โมโหเสร็จช้าแม่งก็โมโหความความตรงกลางมึงอยู่ไหนวะอ้วน
ไม่มีไม่มีโอ้โหตั๊กแตนเกาะ
ตั้งแต่กับหัว โอ้ยอร่อย
โอ้
เอามาดูคันนี้ครับเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวานครับ
ครับ
ห่อเสาแต่ซ่อมเจ็ดสิบสองชั่วโมงสวยกิ๊บเลยครับ
เนียนเลยครับ
เวลารอบแรกวิ่งได้
อุ้ย
เก้าจุดห้าเจ็ดหนึ่ง
น่ากลัวมากครับกระโจนออกมาตรงนี้ครับดูครับความดุดันของเขา
โอ้โห
เขาคือใครสักกรินดาวร้าย
เก้า เก้าเก้าเก้า เก้าจุดหกศูนย์สองครับ
โอ้ ย